ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้จะพาคุณแม่กับน้องอคิณไปตรวจที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะครับ ที่เดิมที่เดียวที่คลอดกันมานะครับ โรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกาเขานัดคุณแม่ไปตรวจ อาการแผลที่ผ่าตัดนะครับ พอดีคุณแม่ผ่าน้องออก แล้วก็ นัดน้องอคิณไปตรวจตัวเหลืองด้วยครับ น้องอคิณจะต้องมีการเจาะนะครับ การเจาะเลือดด้วย ไม่รู้ว่าจะลองหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปกันครับ ฟิว นี่ครับ ระหว่างเดินทางก็หลับแล้วหนึ่งครับ เอาตื่นแล้ว <laughs> โอเค หลับกับลูกเลย คุณแม่ อ่า พอถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจอดรถไว้ด้านบน แล้วก็ส่งคุณแม่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปหาคุณแม่กัน นี่ พอไปถึงแล้วนะครับ พยาบาลเขาจะเอาน้องเข้าไปเจาะเลือดนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าบรรยากาศรอบๆของโรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกาแผนกเด็กเนี่ยเป็นยังไง เขาตกแต่งดีนะครับ นี่ คุณแม่ก็นั่งรอลูกอยู่นะครับ ลูกเข้าไปเจาะเลือดด้านใน แต่ว่า เหมือนพ่อจะได้ยินเสียงร้องของลูกน่าจะโดนเจาะเลือดแล้วแหละ <laughs> โอเค ใครที่จะ คลอดโรงพยาบาลสินแพทย์ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะ เพราะว่าโรงพยาบาลสินแพทย์เนี่ยเขาตกแต่งดี แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ใหม่ โรงพยาบาลใหม่ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ สินแพทย์ลำลูกกานะทุกคน ลองมาใช้บริการกันดูนะครับ นี่คุณแม่ โอ้ เข็น มีคนเข็นมาให้ด้วยนะครับ มีบริการเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวสักพักจะมีคุณพยาบาลมาตรวจสอบว่าโอเค ลูกมีอาการตัวเหลืองหรือเปล่า มีอาการอะไรหรือเปล่าเนี่ย น้องมาคืนแล้ว แต่ตอนนี้คือน้องโดนเจาะเลือดไปแล้วนะ อืม เก่งมากเลยเนี่ย ยังงงๆ เอ๊ะ ผมโดนอะไรไป ยังงงๆอยู่ แต่ว่า ตอนนี้นี่คือไม่ร้องแล้วนะ เออ เนี่ยเห็นไหม คุณแม่ก็เล่น อ้าว ทำไปทำมาร้องเฉย <laughs> โอเค เดี๋ยวขึ้นไปตรวจคุณแม่กันชั้นสิบเอ็ดนะครับ อ่า คุณแม่จะไปตรวจแผลนะครับ ว่าแผลมีอาการติดเชื้อไหมอะไรไหมนะครับ นี่เข็นคุณแม่ไปขึ้นชั้นสิบเอ็ด ตรวจเบื้องต้นแล้วคุณแม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือแข็งแรงดีแล้วก็แผลหายง่าย หาย หายสนิทดีนะครับ แผลแห้งดีครับ ก็จะต้องมีการพูดคุยกับคุณหมอนิดหน่อยนะครับ พอพูดคุยเสร็จปุ๊บก็ลงมาชำระเงินครับ มาที่การเงินครับ นี่ตรงนี้แหละ เป็นจุดที่คุณพ่ออาจจะปาดเหงื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีค่าใช้จ่ายในการรักษาของคุณลูกและคุณแม่วันนี้รวมแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้เป็นการเงินนะ โอ้ ยอด สองพันหกร้อยห้า บาทนะครับ ของคุณแม่ ของคุณแม่ หนึ่งพันสามร้อย นะ ของคุณลูกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้า บาท ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะฝากท้องที่นี่ แล้วก็ทำคลอดที่นี่ ที่นี่เขาจะติดตามน้องให้เรื่อยๆนะครับ อาการน้องว่าจะเป็นอะไรยังไง เขาดูแลเรื่อยๆครับ มีวัคซงวัคซีนอะไรเยอะแยะไปหมด ลองมาติดต่อกันดูครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ